ประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ตลอดทั้งวันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา และถวายแจกันดอกไม้ที่หน้าพระรูป เพื่อขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรเร็ว อาทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี คณะลูกเสือชาวบ้านจังหวัดสงขลา โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล จังหวัดสระบุรี โรงเรียนกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานธนานุเคราะห์กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ผู้ประกอบการตลาดเขตสายไหม เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินเขตบางนา สำนักงานตรวจสอบภายในทหารบก ราชินิกูล สุจริตกุล กลุ่มบริษัทยิบอินซอยจำกัด ชมรมคนรักในหลวง และอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขตหลักสี่ บริษัทมิลลิเมตรจำกัด ชมรมผู้สูงอายุวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศ กรมแพทย์ทหารอากาศ กรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทหารอากาศ เหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี เทศบาลเมืองลำตาเสา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และครอบครัวพันเจริญวรกุล บริษัท SVP Group และบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน มูลนิธิพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา ชมรมอายุยืน 28 จังหวัดนครราชสีมา สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนาฏศิลป์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณะ กิ่งกาชาดอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนวัดโพแจ้ มาลีราชบำรุง จังหวัดสมุทรสาคร ครอบครัวรัตนสุวรรณ คณะวิทยากรลูกเสือชาวบ้านปทุมวัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร ราชสกุลอรุณวงศ์ บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทย ออโต้พาร์ทจำกัด สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย นครปฐม จังหวัดนครปฐม ข้าราชการมณฑลทหารบกที่ 22 และครอบครัว สมาคมเมืองไทยน้ำใสใจสะอาด ปราศจากขยะ กรุงเทพมหานคร และคณะกรรมการบริหารสมาคมรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 แต่ประชาชนยังสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th